มาแล้วมาแล้วจ้า กิจกรรมจ่าฝูงกระทิงพันธุ์ใหม่บุกทั่วไทย ห้าร้อยยี่สิบ จุด ณ สถานที่ ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาบ้านหินฮาว ตำบลเวียงคำ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี
นะคะ นอกจากจะเอา แอล ห้าสิบสอง นะคะ มาแห่ตามหมู่บ้านเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์นะคะตัว แอล ห้าสิบสอง ซึ่งเป็นสินค้าตัวใหม่แล้วนะคะ วันนี้นะคะในหมู่บ้านนะคะของเราก็มีเอาหมอลำนะคะมาลงด้วยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ต้องการรถแทรกเตอร์ไว้ใช้งานนะคะ วันนี้สามารถจองได้นะคะ จองผ่านไลฟ์สดนะคะ หรือเข้ามาจองที่หน้างานก็ได้นะคะ
โซนบริการเครื่องดื่มพร้อม โซนจำหน่ายอะไหล่และงานซ่อมบำรุง จุดแสดงโชว์สินค้าคูโบต้า เชิญชมวงดนตรีหมอรำที่ทางคูโบต้าแสงทองได้นำมาร่วมสนุกในวันนี้กันค่ะ ช่วงแนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าสองสองแปด
นะครับเนาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แอล ห้าสองสองแปดนะครับ ที่มันแปลกใหม่เข้ามานะครับนะจากรุ่นเก่านะครับจะนึ่งเลยล่ะใบมีดดันดินนะครับเนาะใบมีดดันดินนะ
เรายังมีโซนทดลองขับให้ลูกค้าได้ลองสัมผัสกันอย่างใกล้ชิด ร่วมสนุกกันมาเหนื่อยๆพักรับประทานอาหารกันก่อนค่ะ มีอาหารมากมายให้เลือกหลากหลายเมนูกันเลย ทางคูโบต้าแสงทองยังมีกิจกรรมดีๆให้ร่วมสนุกเยอะแยะมากมายกันเลยค่ะ ไปลุ้นรางวัลกัน
หนึ่งรางวัลนะครับ ผู้ใดมากฟังก็ได้
กับเที่ยวได้คือกันครับพี่น้อง สำหรับภาษาครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณ